กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเนาะอ่าเข้าไปทางบ้านโนนสันเมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง อ่าบ่าวเตียงสิเข้าไปหาแม่ซับพี่น้องเอ้ยแม่ซับที่บ่าวเตียงเคยซื้อที่แล้วก็ อ่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้เลาเนาะพี่น้องเนาะและก็ล่าสุดนี่ก็บ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ยก็ไปเฮ็ดห้องน้ำให้เลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือมื้อนี้บ่าวเตียงสิเข้าไปหาเลามีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ย อยู่ทางอ่าฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อข้าวแล้วก็ ในครบในกินนั่นแหละไปฝากไปต้อนเลาเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า อ่าหน้าแพรไปให้เลาแล้วก็ไปให้ลูกชายเลานำพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคบ่เว้าหลายยายกันห้างพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเฮือนซานลานแป้นแล้วสิเป็นจังใดครอบครัวเราเป็นอยู่จังใดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไอ้บ้านโนนสันเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวโธ่ พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ อืมสบายดีพ่อสบายดีแม่สบายดี โอ้
ปัดหมดเด้หมดครบนี่
หมดขึ้นหลายบ่
โอ้ยอยู่ก็บ่ได้
อ้าวสร้างเว้าแท้
หมดมันหมดตอดนะ
อื
หมดพันมา
มันเป็นขั้นน่ะโค้งหมด
ม โดยสบายดีบักล่ะ
สบาย
เออ
เนี่ยนี่เอาไม้เอาไผ่มาจุ
ปา โธ่ อืมเป็นอะไรเริ่มไข้นี่แล้วบ่นี่
โอ้ป้ายังอยู่คุดเบิดบ่บ่มีดิน
อืม
บ่มีดินแล้วก็บ่
จะไปหาดินอยู่
อืม
มีทางที่เฮ็ดกับพากันเอานี่แหละก็พอ
พุ่นน่ะบ่ ลงมาชื่อนี่ก็
เอาตัวนี้แหละจำเป็นว่าตัวนี้เลิกยามันแต่ว่าให้ตัว
มันจะเจือนนี่กี่โล
อืม
นี้มันบ่ไป
ตกหลายรอบเลยเด้เนาะก็คือ
โอ้ตกหลายรอบ
ก็คือเน้นเติบอยู่เด้บัดนี้อื
แม่นเติบอยู่
ได้
ม
นี่เลยแม่
แล้วมันเนี่ยถ้าบ่ดินจะขึ้นมาใส่บ่ได้
แม่คอเพิ่นน่ะเอาอันนี้ลงนี่นะ
อืม อื
เอาท่อน้ำลงนี่ใครในจังหน่อย
ม โดยโดยเฮาเฮากั้นพุ่นไว้คือเฮาเว้านั่นก็
กันนะป้านนั้น
อยู่อยู่ให้มันไหลพุ่นไหลพี่เนาะ
แม่น
อืมมันแน่นผ่านปีนี้ไปก็แน่นเลยดอก
นั่นละ
เนาะ
เลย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 
อืม
มันแน่นว่าอดปีนี้มันอยู่
ห้องน้ำห้องในเรียบร้อยแล้วบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยพา ไปเบิ่งห้องน้ำห้องในแล้วก่อนมี ฮอดห้องน้ำห้องในอยู่แล้วบัดนี้เนาะ อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยมากะ ดึกทึกดึกน้องอยู่ อืม พี่น้องเอ้ย ไล่พักตูบ่นี่ เฮ็ดยี่ห้อใดเนาะไลนี่รุ่นใหม่บ่นี่เนาะ โอ้เฮ็ดแบบซี่บ่เฮ็ดได้ไดอันนี้
ทอดเอา
ถอดเอาบ่
โดย
โอ้คือเป็นในนี่เนาะอันนี้บ่
เอ๊ะมันมีแล้วนั่นเพิ่นเฮ็ดให้มันบ่นั่นน่ะเพิ่นก็
โอ้
เฮ็ดจังซี่ซื่อแหละ
โอ้พี่น้องเนาะ
อ่า โดย
อ่า
อ่า
อืมก็พอได้ใช้ได้สอยเนาะ
โดยโดยดีใจนำจำนี้ก็
อื ม
ดีใจแหละ
<laughs> พอได้ใช้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใช้
อืม เอออันนี้ก็ทาสีข้างในอันนี้เนาะ
เฮ้ยที่ของเพิ่นบ่หมด้เพิ่นเฮ็ดได้ก็เก็บเอา
โอ อืมโดยโดย
เพิ่นเก็บแล้วมาก้อยน้ำมันเอาอีกก็พอได้อยู่
อืม แต่มาก็บ่จันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปขึ้นเทิงผู้แม่ฮอดโอ้
โดยมันฮ้อนมื้อนี้ไข้แน่มื้อนี้บ่บ่ตกปานใด
พี่น้องเอ้ย เออ บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้แม่บ่ได้ไปมื้อนี้แต่เก่าไปมื้อนี้แม่เจ็บแขวแห้งเลยบ่ไป
อืม อืมเจ็บแขวอีกแล้ว
แขวก็บ่ได้ลกเลยบ่ได้แล้วแหละแขวนี่ก็ได้
โดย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  โอ
เจ็บแข้
ย
ว
อืม
มันก็แม่มันไข่เบื้องนี้
อื ม
ไข่บ่ลงเลยนี่
โดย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 
สามแขว
อืม
กลางคืนนอนข้างเมื่อคืน
กลางคืนนะโอ้ย
บ่
ทรมาน
อืม
เจ็บ
<laughs> เดี๋ยวเด้ออันนี้ไม่เนี่ยแม่
เลย
อืม พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อ๋อได้หยังกินมื้อนี้เนาะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ
แต่หน่อไม้ ใครอยู่ยามนี่หน่อไม้หน่อไม้หลายในยามนี่
้ อ่าแนวครบแนวกินเนาะพอมีแน่ฝนตกฝนรินจิรอจินาย
โดยโดยโดย ตอนนั้นบัดเฮ็ด
อื
ตอนนี้แหละหน่อไม้
ม
ใครแน่
โดยโดย พ่อเป็นหยังซั่น
ทำไมเฮ็ดเอา
ไม่ตำ
เฮ็ดหัวนี่งัว
นี่นาเพิ่นไป
อ๋
เขา
ดึงหัวนี่งัวเข้าบัดทึกมาบัดน้ำมาจับขึ้นมาใช้เจ้าของ
อ น้ำมักจับโอ
โดย้
ยังดีแต่บ่ถึก
ศึกษา
นั่นเด้เด้เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดนั่นเด้
ตาเนาะ อ่าโตระวังนะฮะ
เพิ่นมาไปดึง
เบื้องเบื้องเบื้องไปหุงครับ
พ่อ ถึกตาหันพอแฮง
อ่ะเบื้องนี้เบื้องเราบ่เห็นหุ่งอยู่ซ้ำเด้
ฮะ
เบื้องไปหุงได้เบื้องนี้
เออ
ตาแล้วเบื้องก็มันถ่วมลงมา
มือถือได้สั่น ขึ้นสนามแล้วมือถือเป็นหุงไปตั้ม
อืม
โอ้ยหลายแนวนะ
ซ้ำ
อืม
พอคนพิการอะไรเห็นหยังบ่ได้นะ
ดึง
โดย อืมๆๆๆ อ้อก็ใครนี่หลายเติบเลยแหละชีวิตก็เดี๋ยวนี้เนาะ
แห้งตื่ม โดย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 ใครใคร
โดยโดยโดยใครใครเลย
อื ม
ใครแล้ว
มีห้องน้ำห้องในอยู่
มีห้องน้ำห้องในดีใจบาน
อืม ต่างจากปีก่อนหลายเนาะ
โอ้ย
โดย
อะไรแล้ว
ต่าง
<laughs>
โอ้ยแต่ก่อนนะมันเป็นนกเป็นหนูอยู่
โอ้ยบอกกับแม่นี่อยู่
อืม
แล้วก็บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นแล้วได้ย้อนเพิ่นดี
โอ้ยลืมบุญลืม
อืม
ย้อนเพิ่นนี่แหละว่า
คุณเพิ่นยังว่าอยู่
บ่มีเพิ่นก็แล้วแล้วว่าทุกข์จนตายเพิ่นแล้ว
อืม
ยังว่าชำไดอันแม่เว้าว่าโอ้ยอยากได้เบอร์เพิ่นเด้เพราะว่าเขียนเบิ่งเมียนผาเลยสิพอได้แนมเบิ่งว่า
อืม
คิดเห็นเพิ่นอยู่หั่นนะ
อืม <laughs> เบอร์ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะบ่โอ
โดยเพิ่น โดยผู้เพิ่นคนเพิ่นใจบุญดี้เบอร์ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละ
โดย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 เอาเดี๋ยว
ไม่ว่าเฮาจดจำแม่นนะ
นี่แหละ
อ่า ได้ได้เดี๋ยวเราสิหาเบิ่งให้เนาะเพราะว่าเพิ่นติดต่อมาก็ทางเฟซหั้นนะ
โดย โดยดีใจนำเพิ่น โดยโดยโดย
ว่ามีแต่ว่า
อืม
ขาดงานก็ขาดแต่มือเดียวเราเจ็บแห้งมาให้เราไป
เจ็บบ่ไป
อื
วันมื้อซืนน่ะก็เอาไปโรงหมอ
มันก็ไปเสียหญ้า
ม
อยู่พุ่นว่าบ้าน สุพัฒน์วิไล
อืม
พาเราไปโรงหมอนี่แหละไปถอนแข
เฮ็ดได้ก็บ่เซาคันมันเพิ่นให้ถอนเด้
ขาดงานจะขาดกินเข้ากันแล้วแพงซ้ำ
อื ม
แปดพัน ไปล่ะ
โอ้ยโลแปดพันปลายเลย
เนาะ
โอ้ไปค้างงานก็บ่ขึ้นบัดนี้ห้าสิบสี่สิบ
เรียบร้อยแล้ว
ข้าวน้ำก็บ่มีกินมีพออยู่บ่
ขาดงาน
พอ
เดี๋ยวนี้
กินก็พอได้กิน
พอจะได้กินไปนะ
อืมกินไปเรื่อยวันๆหั้น
พอได้ซื้อกินแต่ละวันแหละ
บางเทื่อก็
แหละเนาะ
โดย
เฮาแต่ว่าอยู่บ้านนี่มันเขาให้ติดได้
อื
คัน สองสาม
ไปติดเอา
วันนะไป
มเซ็นเอา
โดย
อื
เสียเอา
ม
ไปเซ็นเอาน้ำเพิ่นให้อยู่เทื่อสิบโลสามโล
เฮ็ดงานได้แล้วไปให้เพิ่น อันนั้นนะสบายมื้อ
อื
เฮ็ดงานแล้วไปให้
เดียว
ม
เพิ่นอยู่นี่แหละร้านค้าใหญ่นี่นี่แหละ
อืมๆๆๆโดย
เพิ่นก็ดีอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่ได้นั่นดอกเพิ่นก็ลางเทื่อเฮาบ่มีบ่เฮาขาดแคลน
โดย อื
หมักเพชรแป้งนัวบ่ก็แล่นไปหาเพิ่น
ม
เฮ็ดงานมาได้คำมาแล้วไปแทนเพิ่น
ก็ได้
อื
ไปเฮ็ดงานแล้วก็เอาให้เพิ่น
ม โดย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 
อืมก็พอได้กิน
ว่าค่าแรงก็ส่ำเก่า
ค่าแรงเขาทำเก่าเขาบ่
ซ้ำเก่า
ของของบ่ขึ้น
จ้างแฮง
ของมาขึ้น
แพงหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้
แต่ละอย่างนี่
แป้งนัวน่ะแป้งนัวหกพันน่ะสิบสาม
ไปด้วย
สิบสามพัน
โดย
<laughs> ขึ้นเลยครึ่งเลยแต่ละอย่างเนาะ
ครึ่งเลย
เข้าแล้วขึ้นแฮงเลยโอ้ยอม
อา
สบู่บัดนี้สบู่ก้อนน่ะกานกธรรมดานะเนาะก้อนสี่พันน่ะมันจากเป็น
โอ้ย
ก้อนสองพันน่ะมันจากเป็นสี่
<laughs>
ตายยังเฮ็ดหยังกะ
อืมขึ้นหลายขึ้นหลาย
ขึ้นหลาย
อ่าขนาดแต่ก่อนน่ะมีมีแก๊สหนึ่งเราซื้อแก๊สหนึ่งสามสิบปลายพันหนึ่ง
แม่น
แต่ตอนนี้มันเป็นแปดสิบพัน
อัน
โดย
มีแก๊สหนึ่ง
นี้ก็อยู่ห้านน่ะห่อสามพันเนาะ
อืมหนักหน่วง
ห่อสาม
ไผได้ไผได้กินหมี่กินไข่ก็ถือว่าอาหารแพงนะเดี๋ยวนี้
ห่อสามห่อสี่
แต่ว่าเขานี่พวกเฮา
โอ้ย
อืม
แต่ละมื้อเฮ็ดแบบนี้ ตอนเช้าเลยกินหมี่
อืม
ตอนเพลกับตอนแลงเนี่ยกินข้าวซะมันบ่ไหวได้เฮ็ดงาน
กินข้าว
อื
นี่
บางเทื่อก็กินข้าว
ม
สี่สิบ ห้าสิบบัดผู้เดียวไปเฮ็ดซะว่าหมอนี่ก็ไปเขาให้
เปียกใช่ไหมตอนแลง
เขาให้เครื่องค้าหมอนี่ คือไปเฮ็ดอยู่หั่นเขาให้
อืม
ให้เช้าห้า
เครื่องค้า
จะห้าพัน
ให้ชาวห้าหมอนี่ไป
อื
โดย
เสียหญ้ามันอันนี้ให้เขาอัน
ม
บ่คือตัดอ้อยได้คันตัดอ้อยมันเฮาเมาบัดเออซอย
นี้ไกลๆ
อืม
แม่แล้วก็พอได้อันนี้ไปรายวันเขาก็น้อยก็บ่ติเพิ่นเนาะ
อืม
บ่ติได้น้อย
อืมเด็กน้อยเพิ่นก็ให้อั่น
ให้
ให้เครื่อง
ครึ่ง
หักแต่ให้ครึ่ง
ค้า
อืม
ค่า
อืมก็ยังดีกว่าบ่ได้ช่วยเนาะ
แต่ แต่เขาก็บ่เขาบ่เลี้ยงเขาได้
โดยยังดีกว่าบ่ได้ซอย
เขาเลี้ยงแต่อาหารอยู่แถวนี้เขาเขาบ่เลี้ยง
เพิ่นให้กินแต่กับข้าวแหละ
อาหารเนี่ยเพิ่นก็ปูปลาน้ำไปใช้แกงหน่อไม้น้ำมันไปเขากินหยังก็จุแจวไปแหละ
เออแกงหน่อไม้เนาะตอกตำบักหุ่งมักนั่นไปแล้วหากว่าเพิ่นเลี้ยงหวะเฮาถือ
อืม
เพิ่นเลี้ยง
แต่ข้าว
อืม มีหยังก็กินไปเนาะอื
กินไปเพิ่นให้กินแล้วก็กินในฮอดยามเพิ่นเฮ็ดแล้วก็กิน
ม โดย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  อ้อ ร้อนขนาดมื้อนี้เนาะ
อือมันร้อนหรือว่าฝนสิตกหรือว่าเห็ดสิออกหรือว่าอะไรจังวะ
ป๊อ มันบ่ได้ตกจักมื้อแล้วบ่อันแถวนี้
อันมันขาดวานนี่
ขาดขาดขาดวานนี่เนาะ
อื
ตอนเช้ายังยิบอยู่วานนี่มาแล้วล่ะตอนสวยแล้วมิดเลย
ม อืมแต่ว่าเฮ็ดเฮิดนั่นก็ยุยุบแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ยุบแล้ว
มันได้เฮ็ด
บ่มีแล้ว
อื ม
เช้านี้ก็น้องไปหาก็บ่ได้
บักนี่ไปแต่เช้าบ่ได้
โดย
บ่มี
แต่เก่ายังว่าเฮ็ด
แต่เก่าได้กินเราไป
อืม อืมไปหาได้บ่นี่กะ
ได้
ได้
ไปผู้เดียวหั้นบ่
ไปผู้เดียวได้
โอ
ไปกับเพชรนี่แล้ว
ไป้ป่านี่ไปป่านี่
อ๋อเลาะเบิ่งอันนี้แหล้วเนาะ
ไปป่า โดยมันสิมีไปนี่มันสิมีสวนอ้อย
เอามันขี่รถถีบนี่ไป ขี่รถถีบไปป่าพุ่นมันก็ไปหาแล้วบัดนี้
อื
มีสวนอ้อยแล้วมันสิมีโคกทาง
ได้พอแกงพอยังได้
ม
ทางบ่เตียงมาน่ะ
ไปได้
อืมๆๆอื
บ่อนโค้งบ่เตียงมาน่ะ มันอยู่ข้างครัวแหละป่า
ม
ไปหามาก็ไปเฮ็ดงานนะแม่
ไปผู้เดียว
โอ
ตอนเช้าเลย้แล่นไปแต่เช้าถีบรถเพิ่นเลยนะ โชว์เพิ่นขาดแล้วก็บ่มีโชว์
อืม
เอาเอาสลัดจักใส่
แล้วไปขออันโชว์รถจักรน้ำเวียด
อื
ได้เอาพ่อใส่ให้อะ
ม อืมๆๆโซ่รถขาด
รถ เลยโชว์รถเพิ่นขาดแต่หึงแล้วเพิ่นบ่ได้ขี่
โอ้
แม่เอ้ยขี่บ่ได้แล้วเราว่าโชว์ลูกขาดเลยไปใช้กัน
อืมๆๆ
ไปขอนักเรียนโชว์เก่าเขามาเฮ็ด
ย่าง ไปขอโชว์เก่าน้ำเวียดบัดนี้
อื มพอได้ใช้เนาะ
เลยใส่ก็ได้อยู่
ก็ได้ปลูกมาเฮ็ดหาหน่อไม้
อืม
ไปหาเฮ็ด
หน่อมันได้
อืมอือแค่ดอกของของร่ำโรงเรียนก็พักได้แล้วนี่เนาะ
โดยพักแล้ว
ผักแล้วแม่นแหละมันก็ไปเฮ็ดงาน
เออ
จะเลยเพิ่นก็
มันก็บ่ได้ขาดนะไปงานนะแม่แต่ละมื้อ
นั่นเพิ่นก็เข้าโรงเรียนแล้ว
อืมเฮ็ดงานไปนำแม่ตลอดเด้อน่ะเนาะ
ไปนำแม่ตลอด
อื
มื้อนี้เขาก็มาเว้าแล้วมื้อนี้
ม
มื้ออื่นเขาให้ไปมื้ออื่นนี่
อืม เพิ่นให้ไปเฮ็ดหยัง
เสียมันนี่เด้
เสียหญ้ามันต้น
อื
นี่เพราะว่าคนมันชวนหลายเขาขายมันในบ้านอันนี้ขายเดี๋ยวนี้โลด
ม โดย โอ
ขายมันเขียว
ขายปีนี้โลดบ่อนสิบล้านบ่อนห้าล้านบ่อน
้
ขายมันเขียว
สามล้าน
อืมเพิ่นคุยกันแนวใดแม่ขายมันเขียว
จังว่า ขายมันเขียวนะ
แม่น
เออเพิ่นก็
แล้วแต่ราคาได้เว้ากันเลยบ่
โดยเวลาเป็นไร่
อ๋อ ไร่เท่าใดเพิ่นขายอยู่
ไร่ละไร่เท่าไหร่ก็ไร่สามล้านบ่ หรือว่าห้าล้าน คันเสียหญ้าเองเลยคันเสียหญ้าซะก่อนละห้าล้าน
ปีนี้บ้านเฉพาะบ้านนี้
อ๋
คันท่านได้เสีย
แหละ
อ
หญ้าเลยสามล้าน
บ่มีดอกเฉพาะขวัดหัวมันมีแต่เขาขายเลยเดี๋ยวนี้
ขายเป็นสวนเลย
ขายเป็นชวนขาย
ขายเป็นแบบขายข้าวเขียวนี่นะบ่
อ๋
ขายมันเขียว
เตียง
อ
คือว่า
คือจะว่า
โอ้เป็นราคา
ขายมันเขียว
เป็นราคา
คริกมันก็เนาะ
โอ้
ราคาเนี่ย
ยจังว่า จังว่าโอ้
ยัง
อืม
ยอยากได้ดินเด้จังเล็กจังหน่อยพอได้ปลูกว่าคือสิได้อยู่อ่ะ
ว่าจะได้จะได้ดินได้ดอนเฮ็ดนี่โอ้ย
อืม
ปลูกได้อยู่เป็นอยู่ปลูก
อื
เขาเพราะว่าเคยไปปลูกให้เขาเลย
ม อื
ชุมนี้เขาแซม
ม
ไปเบิดปีปลูกนะ
ได้ปลูก
โดยโดย
แต่ว่าไผบ่เคยก็ บ่ได้ได
มันยากเนาะ
มันก็ยากแล้วเพราะว่ามันมีตาขึ้นตาลงเนาะ
อื
บางเทื่อเขาก็ปิ้นตาขึ้นมันก็บ่เกิดได้เกิดก็เกิดแบบนั้นแหละ
ม อื ม มันก็ต้องมีเทคนิคมันอยู่เนาะ
เออมีเทคนิคมันต้องมีคัดเอาบางเทื่อไผบ่ทันได้เคยไปนี่ก็ได้บอกกันนะ
อืม อืม โด
หมอนี่ฮู้แล้วหมอนี่เคยไปนำแม่มันฮู้จักฮอดตามัน
ย อื ม
มันสิมีตาอยู่ได้ขึ้น
โดย อืม
นะ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ
ว่า มีดิน้เฮ็ดดินสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือ
จังว่าโอ้ย
อืม
สิวิตสิทุกข์วิตยากแล้วล่ะ
บ่เตียงบ่มีบ่ ว่าบ่อนใดว่างอันสิไปปลูกหั้นนะบ่แม่นดอกว่าอยากได้ดินนะอยากไปปลูกแล้วก็
อืม อืม ปลูกเอาอันนั้นหั้นเนาะ
แม
โดย่พอพอได้
นปลูกเอา
โดย
แก้ไขชีวิตการเป็นอยู่
มันเอาหยังแล้วก็พอได้แก้เพราะว่าได้
อื ม
อย่างว่าบ่เตียงมีเว้ากันอยู่ลมกับแม่นี่อยู่
เลี้ยงชีพไปแล้วยันว่าบ่เตียงมีนะ
ว่ามีที่มี
<chuckles>
มีบ่อนที่บ่อนใดบ่อนหนึ่งเป่า
หยังเป่าวาง
อืม
ว่างหั้นนะแล้วแม่เลยอยากไปปลูกหวะไปปลูกก็บ่แม่นดอก
อืม อืมก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นแหละบ่เตียงก็ <chuckles>
<laughs>
เออ
ไร่ละห้าล้านให้บ่เตียง
อืม
สมพอบ่มีที่แล้ว
โดยโดย
เสียหญ้าแล้วละไร่ละห้าล้าน
ก็อยู่ไปนี่แหละมีแต่หาเฮ็ดงานให้หมู่นี่แหละ
อืม แพงขนาดเนาะมันนี่
อืมแพง
โดยโดยโดย
แพงหักโอ้ยมันบ่ได้เป็นตาเสียเลยเพราะว่าแม่เคยไปเฮ็ดงานมันน่ะนะ
อืม
ว่าขอโทษหัวมันนั่นประมาณเม็ดกว่า
อ
ความ
ดินแถว
ื
ยาว
นี้ได้
ม
ได้
ความยาวแล้วก็ความใหญ่น่ะว่าขอโทษก็ซ้ำแข้งก็มี
อืม
หมอนี่จนอยากอุ้มบ่ขึ้นพุ่นละบางหัวนะ
โอ
มัน้สิช้ำลักหัวลักหัวนี่นะ
คือพอเพิ่นจะกล้าซื้อเนาะ
โอ้มัน
โอ้ยเขาอ่านแล้ว
อืม
คนบ่ได้ขุดแน่เนาะรถเกาะรถเกาะแล้วมันสิล่มลงไปเป็นพวงเฮาย่อขึ้นมาพวงหนึงบ่ขึ้นเลย
อื ม อื
ดึงขึ้นมามันหลาย
ม
มันคือมะกล้วยนี่นะ
โดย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 
มันอหย่างก็เขาว่ามันพันหยังก็พันเตางอยนะ
อืม
พันเตางอย ตัวดกๆแม่น
ดกคักเนาะดกนี่ก็ใหญ่
ใหญ่ก็ใหญ่ยาว
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
ขนาดรถเกาะนี่ยังได้ขาดยังได้ขุดนำเอาเด้
อื ม
โอ้ยเกาะไปสิแนมเบิ่งชุบรูปอยู่โอ้ยสะอ่อนเขา
แต่สะอ่อนเลยเนาะ
โดย สะอ่อนแหละ
อืม โดย
แล้วก็บ่ได้ยากบ่ได้แค้นเขาก็รถสิบล้อเขา ไปเอารถ
อืมดิบๆเลยนี่บ่
ดิบๆเลยหัวเลยไปติดชิงเอาเลยรถ
อื ม
อยู่สวน
อืม โอ
สิบล้อ้ สิบล้อสองคันบ่ได้แม่ไป
อืม
ยังว่าเว้ากับแม่เพิ่นได้เด้ว่าจะได้ที่เด้ปลูกว่าจะสองไร่นี่ก็เอานะไร่หนึ่ง
เจ้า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  <chuckles>
ปลูก
โอ้ได้ไร่หนึ่งก็ได้หลายล้านแล้ว
อืม <chuckles> เอาเดี๋ยวมีเงินมีคำก่อนครับบ่เตียงซื้อที่ได้แล้วสิให้ปลูกดอกคิดว่า
โดยโดยโดย โดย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 โอ้ย
โดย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 โอ้
<chuckles>
สิถูกแล้วบ่เตียงช่วยเนี่ยบ่แม่น
ยช่วยแน่บ่เต็งเลย
เออ
ดอกว่าสิเอาแม่สิเอาผู้
วิตกวิยากเนี่ย
เออ
เดียวกะ ให้บ่เตียงนำเพราะว่า
เออ
เพราะว่าพอได้กินนำหั้นนะ
โดย อืม <chuckles>
เฮ็ดของเฮาเองก็ใครก็จะไปรับจ้างหมู่ตลอดได้เนาะ
อืม โดยโดยโดย
เขาไปรับจ้างหมู่ตลอดพอจะได้กินซำนั้นแหละ
แม่นแม่นแม่น
เออของเฮาคันว่าแม่นของเฮาแล้วบ่บ่หลายก็ยังไข่ๆหั้นนะ
อืม แม่นแม่นแม่น <chuckles>
เพราะว่าคันนั้นก็คือว่ามีเงินในท้องเสือเนี่ยนะ
แม่นพอมีเงินเก็บเงินกำแน่เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
อื
พอได้ว่าโอ้
ม
ขมังคังหนีบโอ้ยได้จกได้ดึงไปอันนี้มันขมังกับขมังซื่อๆแน่ว่า
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
บ่มีบอน อันเทื่อบัดคือแม่ว่าแล้วเอา โอ้ยไปบัดบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานเนาะ
อืม
โอ้ยเจ้เอ้ยให้ดีกว่าเข้า บ่ได้เข้ามาแล้วบัดไปรับเอาเลย
อืมบัดมาไปใช้แทนเพิ่นเนาะ
โอ้ยพอว่ามาฮอดแล้วก็โอ้ยอาเจ้บางเทื่อก็ได้ใช้เพิ่นครึ่งนึงบางเทื่อก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
อืม โดย
ก็เพิ่นก็
<chuckles>
สาธุนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็ดีอยู่
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ป้าให้หิวปานใดเพิ่นก็ใครอยู่เพิ่นก็ใจบุญอยู่
แม่นแม่นแม่น ใครแน่แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องเพิ่นดีเนาะ
ด
แม่นีแหละ
โดยโดยโดย
ดีดี
เอาซะมื้อนี้เฮามาก็ซื้อข้าวมาให้เจ้าหั้นแหละอย่าว่าบ่มีข้าวกิน
โดย โดยโดย
โอ้ย
เนาะ
โดยโดย
สาธุ
อ่า
โดยสาธุโดย
<chuckles> มีผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อข้าวมาให้อ่า
โดย
โดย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 
<chuckles> เดี๋ยวเราไปยกมาให้กันเด้อแป๊บหนึ่งเด้อแม่เด้อเจ้าเจ้า
โดยโดยโดย โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ อ่า สิเอา ข้าวไปให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกับอัน มาม่าปลากระป๋องคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่า ก็บ่จักสิซื้อหยังมาให้เลาเพิ่นให้ก็ซื้อ อ่ามาม่าปลากระป๋องเนาะแล้วก็เสื้อผ้าอันมาให้เลาพี่น้องเอ้ย อ่ะว่าจันจับกล้องให้แหน่ ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ตกดีขนาดฝนปีนี้ และพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้า บักคำน้อยแล้วก็ของลาวพร้อมเนาะ อึ๊บ ชิดชิดชิด เอ้ย
ตัวใดก่อนบ่เตียง เอาก่อน
เอาเข้านี่แหละไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ ไป อึ๊บเจ็ด โอ้ย เอาไข่ก็มีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มีก็จะ ขนมพี่น้องเอ้ย ไปฝากพวกละแล้วก็ไข่ เครื่องก็มีแต่แนวแพงๆเออนี่เด้อ
โดยบ่ติแล้วมีแต่ได้เป็นแพงเบิดนี่
อ่ากับเสื้อผ้า
โดย
อ่าของเจ้าแหละของบักหล่าสามชุด
โดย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 
อ่าโดยแกะเบิ่งรูปบักหล่ามัน
แกะมาเลยลูก
ถูกอยู่บ่เขาใส่อยู่บ่ ของเจ้าสามชุดแล้วก็ของพ่อกับแม่พ่อ
โดย
<laughs> ฉีกรถก็ได้
ฉีกแล้วลูกล่ะ
อืม
อืม
เสื้อนุ่ง แก้ฮ้อนแหละเสื้อกีฬาเนาะ
อืม โดย
อ่า กับใจหลายๆบ่จันจับกล้องให้
อืม
<laughs> อืม คือเพิ่งดูนี่ของแม่น่ะ
โดย
เออ
ของแม่
โดย
โดย
ในของบักละใส่ก็พ่อก็ได้แหละบ่ได้ก็ได้ อ่าสำคัญนี่ของของพ่อพ่อน่ะส่งสองโตเนาะ
โดย อืม
<laughs> มักอยู่บ่
มาร์กเออ
อืมงามบ่ล่ะ
งามงามงามดีใจเนาะล่ะ
<laughs> อืม <laughs>
ดีใจแล้วล่ะล่ะเนาะ
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนเนาะ
เป็นนุ่งไปโรงเรียนโดย
อืมได้ไปใส่เป็นความทำเยี่ยมแหล้วเนาะ
โดยโดยโดย
อ่า กับอันเฮาสิเอาเงินไว้ให้เจ้า ห้าสิบพันเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าไว้ซื้อปลาแดกแป้งนัวแหละเนาะ
โดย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 
อ่ามื้อนี้ก็อ่ะ
โดย
อ่าแม่เด้ออ่า
โดย
เดี๋ยวฝากให้ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เนาะ
โดยโดย
เพิ่นอยู่ทางอันน่ะฝั่งไทยพุ่นแหละอ่า
โดย
อ่าเพิ่นชื่อ เอื้อย นิพาวันเนาะอยู่ทางฝั่งไทย
เอื้อยนิพาวันเนาะ
โดยให้
โดยโดย
ฝากเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อหมี่มาให้เจ้า
อ่าขอขอบอกขอบใจเด้ออัน
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอัน
เอื้อยนิพาวัน
เอื้อยนิพาวันเพิ่นอยู่อันทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะ
อืม
ครอบครัว
โดย
พร้อมด้วยครอบครัวของเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ให้เพิ่น
อืม
ร่ำเพิ่นรวย ขออันให้เพิ่นมีความสุขความเจริญให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีและให้เพิ่นหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาแต่นี้ต่อไปให้เพิ่น สุขภาพเข้มแข็งเพิ่นให้เพิ่นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองเด้อเจมวันเอ้ยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
สา ธุเนาะ โดยโดย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเจ้าไปเมื่อใต้ให้มีผู้ช่วยเฮือเจ้าเด้อเจ้าลงมือเหนือให้มีผู้ช่วยล่างสองประขังมีแต่เงินทองเด้อเจเอ้ยสา
สา สาธุ
ธุอาบุญคุณเพิ่น
โดย
พร้อมด้วยบ่าวเตียงทองและกับบ่าวจันเนาะพร้อมด้วยทีมงานเพิ่นเนาะสาธุให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อไปดีมาดีเด้อไป
อ่า โดย โดย
ของเนาะ
ไปยาคามาจากของเด้อให้อยู่ดีมีแฮงบ่ทุกผู้ทุกคนสาธุ
เจ้า สา ธุเนาะ อ่าเอาบัดนี้ก็เราสิขอตัวเมื่อก่อนเด้อซั้นเด้อ
โดย โดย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 
ไปเวียกต่อพู้นแหละเนาะเอาไว้เอาแนวคมได้กินกับข้าวน้ำมาให้เจ้ามื้อนี้
โดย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  โดยโดยโดย
พอดีเจอพอดีเนาะบ่ได้ไปทางใดพอดี
โดยโดยบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้แต่เก่าหันไปเสียหญ้ามื้อนี้น่ะเพิ่นค่าน้ำพยาธิเพิ่นแหละ
โดย <laughs> เอ อเอาพักผ่อนจักมื้อจักใดเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าอย่างน้อยก็พอได้ ต่อไปอีกโดนเติบอยู่ดอกสอบหนึ่งก็ได้เนาะ
โดยโดยโดย โดยโดนเติบอยู่เพราะว่ากินก็เป็นยามบ่คือว่าแหละ
เออ อืม แม่นแม่นนี่แหละ
นั่นแหละกิน
ทั้งไข่นี่ต้มใส่ไข่นี่โดยอะฮะ
โดยโดย ปกติเนาะมันหยังก็ของยากมักแพงเนาะ
โดยโดย แม่นมีแต่แนวแพงๆป๊าเนี่ยเบิ่งน้อยๆหนึ่งก็
โดยโอ้สาธุขอบอกขอบใจนำเพิ่นเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อปุ้นหมัดขวัญยืนเด้
แม่น <laughs> โด ย
อเจ้เอ้ย
โดยสาธุ
ดีใจหลายโดยโดยโดย
เอามื้อนี้เราขอตัวไปก่อนบัดนี้เนาะโดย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 
โดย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 สา
<laughs> มาเอาไมค์ให้เราแหน่แม่
อืม
<sighs> เอา
ดีใจดีใจ
โดย <laughs> ไปกันเด้อบัดนี้ โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทาง ไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปไวมาไวเนาะ อ่าแวะเอาเครื่องเอาของมาให้เลาแล้วก็สิขอตัวเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางอ่า แม่เนาะหรือว่าแม่ก็ได้แม่นิพาวันพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ สำหรับครอบครัวแม่ทรัพย์เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็อาศัยอยู่กระตูบอยู่พู้นแหละอยู่ที่อยู่ทางเขาเนาะกระตูบน้อยๆเป็นน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยประมาณส่ำนั้นแหละเนาะแล้วก็บ่เตียงมาถ่ายคลิปหรือว่ามาถ่ายทำเพิ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเห็นเพิ่นแล้วก็ อ่าเพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อ่าได้ที่ได้ทางให้เลาแล้วก็มีน้ำมีไฟแล้วก็ เฮ็ดเรือนเฮ็ดห้องน้ำไปตามลำดับพี่น้องเอ้ยจนมาฮอดมื้อนี้เราก็มีครบแล้วน้ำในฟืนไฟห้องนอกห้องน้ำเนาะอ่าก็ถือว่าครบวงจรแล้วพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำเลาที่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเราก็เคยอ่าพาลูกพาเต้าเร่ร่อนไปอยู่สวนอ้อยสวนมันสิบ อ่าสิบกว่าปีสิบสามปีพู้นแหละเราว่าเนาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยก็จนมาฮอดมื้อนี้เนาะก็เราได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ได้ชดได้ช่วยทางครอบครัวเราเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณที่ขาดบ่ได้เนาะผู้ใหญ่ใจดีและอ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมบ่เตียงและเป็นกำลังใจให้บ่เตียงโดยตลอดมาเนาะอ่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่เตียงพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้บ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ